อกหรือว่าอุบายที่ประกอบเสริมเข้ามา ในวิธีการประพฤติปฏิบัตินะท่านตรัสมาอย่างชัดเจนนะว่า อย่างบาลีที่ยกขึ้นตอนต้นก็คือได้แก่สติปัฏฐานสี่ นะยะติทางจัตตาโรสติปัฏฐานานะ อนุวัตตามพุทธพจน์ก็คือจะพูดถึงเรื่องสติปัฏฐานสี่ และการเจริญสติปัฏฐานสี่ก็จะนำพาผู้เจริญเนี่ยทำให้มีความบริสุทธิ์หมดจด นะวิสุทธินะมีความบริสุทธิ์หมดจดนะล่วงพ้นก้าวล่วงจากโศกะปริเทวะความเศร้าโศกคร่ำครวญรำพึงรำพันปริเทวนาการนะทุกทางใจเหล่านี้จะล่วงพ้นไปได้พ้นไปได้จะเกิดขึ้นไม่ได้ สติปัฏฐานนะ สติเนี่ยแปลว่าระลึกได้นะ สติแปลว่าระลึกได้ ก่อนที่จะระลึกได้ ทำไมจึงระลึกได้ ต้องเคยจำได้ที่ระลึกได้เพราะเคยจำได้นั่นเองถ้าจำไม่ได้จะระลึกไม่ได้ นะ ทำไมจึงจำได้นะ ทำยังไงจึงจะจำให้ได้หรือว่าทำยังไงจึงจะจำได้ ก็คือเพราะเคยรู้จักนะ เพราะเคยรู้จักนะจึงจำได้นะถ้าไม่เคยรู้จักจะจำไม่ได้ นะ อย่างเช่นท่านทั้งหลายเนี่ยนะ ไม่เคยรู้จัก มูจาฮิดินมาก่อนเงี้ยใช่ไหม ไม่มีใครรู้จักไม่เคยรู้จักมูจาฮิดินเลยเนี่ย เมื่อไม่รู้จักมูจาฮิดินก็จำไม่ได้ว่ามูจาฮิดินคือใคร พอจำไม่ได้เสร็จแล้วเนี่ย ต่อให้เดินสวนกับมูจาฮิดินที่ไหนก็แล้วแต่นะที่สยามพารากอนที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพราะไม่รู้จักเพราะจำไม่ได้ก็ผ่านกันมาผ่านกันไป สติระลึกไม่ได้ ต่อให้คุณมีสติระลึกสิ่งทั้งหลายในสัพพะสากลจักรวาลแต่คุณก็ระลึกมูจาฮิดินไม่ได้ เพราะไม่เคยรู้จักไม่เคยจำมันไม่มีข้อมูลเก็บไว้ในสัญญา นะไม่มีข้อมูลเก็บไว้ตรงนั้น ทีนี้นะพอมาที่นี่สุราษฎร์ธานี 24-27 เมษายน นะมาเข้าคอร์สเพียงแค่รู้อ๋อนะมาเห็นหน้ามูจาฮิดินนะรู้จักมูจาฮิดินแล้วรู้แล้วใช่ไหมใครคือมูจาฮิดิน นะเนี่ยมูจาฮิดิน นี่แหละมูจาฮิดิน อาจารย์ให้ฉายามูจาฮิดิน อ๋อเนี่ยมูจาฮิดินมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ลักษณะลีลาท่าทางเป็นอย่างนี้เสียงพูดอย่างนี้การเดินการต่างๆเป็นอย่างนี้ 3-4 วันก็รู้จักกัน พอรู้จักเขาก็จำได้เพราะว่าจิตกระบวนการก็จะมีธาตุแห่งการจำเขาคือมีสัญญาประกอบอยู่แล้วนะจิตก็จำได้ พอรู้จัก พอจำได้ นะการจำได้อย่างเงี้ย ถ้ารู้จักบ่อยๆ แล้วก็จะจำได้อย่างแม่นยำวันสองวันสามวันเนี่ยมันเพียงพอที่จะจดจำได้อย่างแม่นยำ การจดจำได้อย่างแม่นยำนี่แหละนะเป็นเหตุใกล้ให้สัมมาสติเกิด ให้สติเกิด ทีนี้ต่อไปเนี่ยไปเจอมุจาฮิดินที่ไหนใช่ไหมนะ ที่สนามบินที่สยามพารากอนก็อ้อเนี่ย นะ มันจะอ๋อขึ้นมาเองเลยนะเพราะเคยรู้จักเพราะจำได้พอเห็นหน้าปุ๊บอ้อขึ้นมาทันทีเลยการอ้อครั้งแรกนั่นแหละระลึกได้เอง ระลึกได้เองตอนนั้นไม่มีเราเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ใช่ผู้ระลึกเราไม่ต้องใช้ความตรึกความนึกความคิดความไต่ตองไม่ใช่เห็นปุ๊บอ้อทันทีเลยเพราะเคยรู้จักเพราะเคยจำได้ นี่เลยท่านเรียกว่าสัมมาสติเนี่ยเกิดเองเพราะมีเหตุปัจจัยให้เกิดไม่มีใครไปทำให้เกิดขึ้นมาได้เพียงแต่สร้างเหตุใกล้ให้เกิดจัดองค์ประกอบ จัดองค์ประกอบนะทุกอย่างจะมีเหตุมีปัจจัย เมื่อมีเหตุผลก็ต้องปรากฏแบบนี้แบบนี้เมื่อมีสิ่งนี้ประกอบประมวลกันขึ้นมาองค์ประกอบพร้อมมูลแบบนี้ก็เกิดขึ้นมานะในทางพุทธศาสนาไม่ได้ไปทำที่ผล นะผลนะเกิดมาจากเหตุ ท่านเน้นให้สร้างเหตุเมื่อสร้างเหตุปฏิบัติการที่เหตุแล้วเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาเองซึ่งผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็เป็นอัตโนมัติของเขาแล้วก็เป็นอนัตตาด้วย เราไม่ใช่ไม่ไปแทรกแซงไปมีส่วนร่วมไม่ได้นะ ฉะนั้นก็คือ เหตุใกล้ให้สติเกิดก็คือความที่จิตจดจำสภาวะได้อย่างแม่นยำ ท่านเรียกว่าถิระสัญญาต้องแม่นยำเลยนะ แล้วก่อนที่จะจำได้จดจำได้อย่างแม่นยำเนี่ยก็ต้องเคยรู้จักเสียก่อน ถ้าไม่เคยรู้จักแล้วจะไปจำได้ยังไง แล้วรู้จักขนาดไหนแค่ไหนล่ะเพียงไรล่ะจึงจะจดจำได้อย่างแม่นยำก็รู้บ่อยๆรู้เนืองๆถ้าเพียงแค่รู้จักจำได้แต่มันเป็นสัญญาธรรมดา ยังไม่ใช่ถิระสัญญายังไม่ใช่การจำได้อย่างแม่นยำ อาจจะยังไม่เพียงพอให้สติเกิดก็ได้อาจจะระลึกไม่ได้มันไม่แม่นยำไงมันเลอะเลือน มันคลับคล้ายคลับคลาอยู่มันต้องใช้ตึกใช้นึกใช้คิดอะไรแต่มันไม่ใช่มันไม่ได้เกิดเองปิ้งขึ้นทันทีเลยไม่ใช่ สมาธิจะเกิดทันทีทันใดในขณะที่มีสภาพธรรมปรากฏปั๊บครั้งแรกเลยแต่ถ้าหลังจากนั้นไม่ใช่ตัวจริงแล้วนะเป็นกระบวนการใหม่นะ ฉะนั้นหลักสูตรเพียงแค่รู้ตรงนี้นะ ก็คือว่า เรามาเป็นการสร้างเหตุใกล้ ให้สัมมาสติได้เกิด การเจริญสติปัฏฐานเนี่ยระดับของสติปัฏฐานสติจะประกอบด้วยสัมปชัญญะจะมีสัมปชัญญะเข้าไปประกอบคือตัวรู้นะคือการรู้จักนะ พาจิตเนี่ย ไปดูไปรู้ไปรู้จักสภาพธรรมต่างๆว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรเป็นการเก็บข้อมูลพาจิตไปรู้จัก ไปรู้จักไปรู้จักพอรู้จักรู้จักบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นก็จำได้จำได้ พอจำได้แล้วเนี่ยครั้งต่อไปเมื่อสภาพธรรมเหล่านี้ปรากฏเกิดขึ้นสติจะระลึกขึ้นมาได้เอง จะระลึกเองจะเกาะปั๊บที่สภาพนั้นเลย เมื่อสติตัวจริงระลึกที่สภาพนั้นปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะขาดจากเครื่องห่อหุ้มจากอวิชชา จากกิเลสชั่วขณะหนึ่ง ท่านเทียบเสมือนกับฟ้าแลบ สมาสติหรือว่ามรรคมีองค์8เนี่ยนะแต่ว่าเป็นบุพภาคมรรคมรรคเบื้องต้นแล้วเป็นโลระดับโลกิยะอยู่นะในขณะที่สติตัวยังเกิดขึ้นมาระลึกปั๊บขณะหนึ่งนะ จะเหมือนกับฟ้าแลบปั๊บขณะหนึ่ง ฟ้าแลบแสงสว่างก็เกิดขึ้นขณะหนึ่งความมืดก็จางคลายไปหายไปขณะหนึ่งความมืดเปรียบเสมือนกับเครื่องห่อหุ้มจิตอวิชชาหรือว่ากิเลสทั้งหลายบนวิถีจิตนะ โดยทั่วไปมันจะมีเครื่องห่อหุ้มอยู่มีอวิชชามีกิเลสบนวิถีจิตจะห่อหุ้มอยู่ นะ พอฟ้าแลบครั้งหนึ่งนะแสงสว่างเกิดขึ้นนะ ความมืดก็หายไปชั่วขณะ หลังจากนั้นอาจจะมีความมืดปกคลุมเข้ามาอีกนะปกคลุมมาอีกนะ ก็เลยตั้งชื่อหลักสูตรว่าเพียงแค่รู้ก็คือรู้จัก พาจิตไปรู้จักแล้วรู้จักอะไรล่ะ นะสติท่านก็แบ่งเป็นสองลักษณะเหมือนกันนะคือสตินอกตัวกับสติในตัว สติที่ไปรู้จักสภาพข้างนอกท่านเรียกว่าสติธรรมดาทั่วไปสามัญสติ นะส่วนสติปัฏฐานเนี่ยท่านล็อกไปเลยว่าสติที่วกเข้ามารู้ที่กายที่ใจ รู้ที่ตัวของเรา นะสติที่เกิดขึ้นกับกายกับใจเรียกว่าสติปัฏฐาน ส่วนสติที่ไปเกิดขึ้นกับสิ่งอื่นการขับรถกิจการงานอาบน้ำซักผ้าและหน้าแปรงฟันเหล่านั้นก็เป็นสติธรรมดาทั่วๆไป ก็มีผลดีทำให้กิจการงานไม่ผิดพลาดไม่บกพร่อง กิจการงานก็ดำเนินไปสำเร็จประโยชน์ขับรถก็สำเร็จประโยชน์อาบน้ำก็สำเร็จประโยชน์ทานข้าวก็สำเร็จประโยชน์นะ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการชำระกิเลสไม่ได้เกี่ยวกับการพ้นจากเครื่องห่อหุ้มอาสวะกิเลสทั้งหลายไม่เกี่ยวกัน ฉะนั้นคือว่าเพียงแค่รู้จักเนี่ยก็เพียงแค่วกกลับมา วกตัวดูตัวรู้เนี่ยเข้ามารู้ที่ตัวของตัวเอง ตัวก็แบ่งเป็นสองอย่างสองลักษณะ คือรูปธรรมกับนามธรรมคือกายกับใจ แล้วก็เพียงแค่มารู้จัก กายรู้จักใจ กายเป็นยังไงอะไรเกิดขึ้น นะ ใจเป็นยังไงในจิตในใจมีอะไรเป็นยังไงเพียงแค่รู้จักไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง แต่เน้นว่าให้ไปรู้ที่ลักษณะ ที่ปรากฏ นะคุณลักษณะคุณสมบัติ นะ ไม่ใช่ชื่อเรียก ไม่ใช่มวลไม่ใช่แท่งไม่ใช่ก้อนนะไม่ใช่กลุ่มก้อนไม่ใช่อะไรต่างๆ เช่นเวลา ปวดเกิดขึ้น